หนูก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน ทำยากแค่ไหนหนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เทวดา ขอบคุณพี่เทวดาเด้อที่ยังอยู่กับหนูเนี่ยพี่จะมาปีไปยังบรุเนี่ย ไปยังนะ พี่สาวแทนทีไปยังนะ พี่เทวดาถ้าจะเพี้ยนพอรู้ว่าติดลบเลยครับ มันเตือนแบบไหนนะตัวเองเตือน
อืม
เวลาเราติดลิขสิทธิ์เนี่ยเตือนแบบไหนไหม
ไม่เป็น
ฮะเตือนแบบไหน
เขาแจ้งเตือนเราละเมิดลิขสิทธิ์ไงที่เขาแจ้งเตือนข้างล่าง
อ๋ออ๋อ
ตรงที่ รูปโลกอ่ะ
อ๋
ดูหลังบ้าน
อถ้าพี่แจ้งเตือนแบบนั้น
ใช่
เราก็ลบออกเลย
ใช่ ตรงหลังบ้านตรงที่มีรูปโลก
แต่บางคนพี่บางคนเขาก็บอกไม่ต้องลบไปแก้เขาบอก ต้องไปแก้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว มีคนขันให้ เหลืออีกสิบนาที ขอบคุณพี่ๆทุกคนเด้อ วันนี้ก็ดีใจหลายพี่ๆทุกคนมาให้กำลังใจตั้งเยอะเนี่ยขอบคุณพี่ๆทุกคนเด้อจ้า เหลืออีกสิบนาทีจ้าเหลืออีกสิบนาที ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง ขั้นนี่ไง
เราไม่กินขนมหรอกวะ ขนมปังก็มี
ไม่กินนะลูกเดี๋ยวปวดท้องนะ
กินอะไรไปบ้าง กินอะไรไปบ้างละ
กินอะไรไปมั่งแล้วลูก
ตอนที่เห็นนั่นแหละ ข้าวเหนียวไง
ถึง
ส่องอะไรนะ ส่องผิดข้างก็ไม่ถูกเลย
<laughs> ก็สงสัย <laughs> อยากรู้ว่ามันเป็นอะไร
เป็นไร
มันเป็นแบบแวบๆแวบๆเวลาโยกยึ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 กเนี่ย โอ้ยเหลืออีกสองอันจะสามสิบแล้วใครจะมากดให้นะ
งอนมาต่อให้แม่เลยก่อน
ใครจะให้หนูเหลืออีกสองอันจะสามสิบแล้วมีใครใจดีจะให้หนูมั่ง
งอนมาต่อให้แม่หน่อย แม่มาต่อให้แม่แป๊บ แม่อยากได้
มีใครใจดีจะมาให้หนูอีกสองอันสองอัน อีกแค่สองอันเองใครจะให้หนูไหม
เดี๋ยวก็ได้ยินบอกอยากเอายี่สิบจะเอาสามสิบอีกแล้ว
<laughs> พี่เทวดาแซวเมื่อกี้ <laughs> พี่เทวดา พี่เทวดาแซวหนู เหลืออีกสองอันจะถึงสามสิบแล้วเหลืออีกสอง love สอง love มีคนไหนจะให้หนูมั่ง มีคนไหนจะให้หนูบอเหลืออีกสองอัน สอง love สอง love เหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่งจึ๊ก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 
แล้วฟังอยู่
รออีกก่อนรออีกก่อนเหลืออีกอันหนึ่งหนูจะลงแล้ว
แล้วฟังอยู่ฟังอยู่ ไฮไลท์เลยไปไฮไลท์ไปกดไฮไลท์ไป
กดยังไง
ฮะ กดไฮไลท์ไง
กดได้เป็น เหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่ง คนไหนจะใจดีให้หนูนะเหลืออีกเลิฟหนึ่ง
ทำไฮไลท์แป๊บนึง
ทำไงอ่ะ
นี่สอน กด
ทำยังไง
กดต้องไข่ปลา
ยังแกะปาก
กด
เหลืออีกอันหนึ่งใครจะมาให้หนู
ขั้นบนสุดบันทึกเออ
เอาไปเถิด
นั่นแหละเรียบร้อยบันทึกไฮไลท์